วันที่สองรถมารับแล้วครับ แล้วเราก็เพิ่งทราบข่าวร้ายว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์เป็นวันหยุดยาวครับ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ดังนั้นวันจันทร์นี้เป็นวันหยุดยาวของคนเกาหลี ดังนั้นที่เราจะไปลอตเต้เวิลด์ก็น่าจะคนเยอะ <laughs> วันอุตส่าห์เลือกวันจันทร์แล้วนะ ก็เราตื่นสายนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน นอนอย่างสนุก ยังไงเช้านี้มื้อเช้าก็กินง่ายๆครับผมผมเป็นไข่ต้มสองฟอง เดี๋ยวเราจะไป Haeundae ก่อนนะครับ Haeundae ไปดูไปนั่ง tram ก่อน โอเคทุกคนที่แรกที่เราจะไปวันนี้จะเป็นชื่อยองกุงซา Temple ไปไปวัดก่อนเราจะไปวัดก่อนเข้าใจไหมแล้วตอนบ่ายเราจะไปขึ้น tram นะ โอเค ปูซานเป็นเมืองท่าอันดับสองของเกาหลีนะครับรองจากโซล เราขึ้นสะพานแขวนที่ขึ้นสะพานมาโค้งอย่างกับ roller coaster เลย แต่ถ่ายไม่ทัน ใช่เรามาถึงวัดแล้วนะครับ
เย้
วันนี้ที่สถานที่แรกที่เราจะเที่ยวก็คือวัดเพราะเรา เรายังไม่รู้ว่าเราจะขึ้น
วัดเสร็จวัด
tram ได้ไหมเพราะว่ามันเต็มหมดแล้วครับ แล้วเราไม่รู้เป็นวันหยุดยาวพลาดมากนั้นเราเที่ยววัดให้ให้สนุกก่อนแล้วจากวัดนี้เราว่าจะไปที่ Outlet Lotte Outlet ซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดนี่เองครับ
ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วสิ
ฮะ
ซื้อของที่เอาเลยอย่างเดียวทั้งวันอะ
เออ นี่ครับบริเวณรอบๆ วัดยองกุงซาเนี่ยก็จะมีแบบว่า local street food ที่มันดูแล้วมันก็ relax chill เหมือนทุกที่นะครับ ทั่วโลกที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในไทยเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ แล้วก็ที่ ยุโรปก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าความบันเทิงรื่นเริงจากการท่องเที่ยว แล้วก็การกินมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ทุกคนรักการกิน เดินตรงนี้แล้วก็เหมือนไปเล่นอะไรนะ zipline มงมันหรือหรือว่าไปเดินตรงญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับ ข้างทางก็จะเป็นแบบ
เขาหาอะไรกินได้ไหมป๊าป๊า
เป็นของขายได้เลยอยากกินอะไรซื้อเลยโต what are you doing
ใช้โปเกมอน
อ๋อโตจับโปเกมอน
Who's that Pokemon? It's
โตไม่ค่อยออกกล้อง
อะไรล่ะ
พอเราออกกล้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมหุยปลาหมึกน่ากินมาก
อุ้ยจะไม่ชอบว้าว
โอ้โหกดดิดูเอามือกดปลาหมึก
เฮ้ย
อาจัดจัดกินด้วยแบ่งกันเอาเอ็กซ์ตันก็พอ ความสนุกของการเที่ยวคือการไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่า search Google เพื่อหาคำตอบนะครับ กินมันทั้งทั้งที่ไม่รู้แหละ
มามาไม่โอ
ใช่ไหมตุน
ใช่
นี่เป็นผักดองพื้นเมืองนะครับอ๋อหัวไชเท้าเล็กๆ
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ silkworm ฮะ
โต silkworm อ๋อหนอนหนอนไหมหนอนไหม
หนอนใหม่
กินไหมตูจะกินไหม
ไม่อยากอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยออกมาลองแล้วกัน พี่จะกินไหม
อุ้ย
หนอนไหมจริงๆเป็นอาหารปลาคาร์ฟด้วยนะครับในไทยเอ้ยในทั่วโลกเขาเอาไปขายให้ปลาคาร์ฟกิน
ว้าวเจ๋ง
นี่เหมือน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 บ้านเราเลยเหมือนกะเหรี่ยงบ้านเราเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนเกาหลีนะครับคอนเซปต์เดียวกันก็คือการค้าขายก็คือง่ายๆนะฮะเราถึงวัดแล้วทางเข้าวัดวัดอะไรนะยองกองซูจำไม่ได้ละ โต look it's so beautiful สวยมากเลยครับเห็นทะเลจากมุมนี้เราจะค่อยๆเดินลงบันไดไป
คุณถ่าย
เดี๋ยวเราจะไปหาจุดถ่ายถ่ายรูป
ถ่ายบนบันไดนี้ได้ดิ
เดี๋ยวเราจะไปหาจุดถ่ายรูปที่สวยๆอ่ะตรงนี้ก็สวยอ่ะถ่ายถ่ายเดินลงมาเรื่อยๆเราเริ่มเห็นภาพรวมนะครับสวยมากนะฮะถ้ามาเห็นด้วยสองตาก็เป็นวัดที่อยู่บนโขดหินริมทะเลนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้หรือจะเดินไปทางนู้นงงขออะไรอีกตุนขออะไรตุน
นะโมขอให้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตุนขออะไรอีกตุนป๊าป๊ารู้เลยขอโล Robux
ถูกต้อง
จากตรงนี้มองไปก็เห็นทะเลสวยๆงามๆนะฮะท้องฟ้าสวยๆสวยไหมโตสวยไหม
สวย
หมายถึงฝรั่งนั่นน่ะ
ไม่ไม่ต้องยิ้มไม่ได้ถ่ายรูป
เราไม่รู้จักฝรั่ง ตุนตุนถ่ายรูปใหญ่เลย นี่เราเดินลงมาด้านด้านล่างนะครับซึ่งเป็นจุดที่ เขานิยมมาถ่ายรูปกับพระพุทธรูปกันนะครับ ซึ่งก็สวยมากฮะดูจากตรงนี้ เสียงเสียงเสียงลมก็อาจจะจะทำให้มีปัญหา กับเสียงบรรยายได้นะครับนี่ทำอะไรกัน
โยนเหรียญ
โยนเหรียญอ๋อโยนไปตรงนู้น
ลงลงเลย
ตุนโยนยัง
เหรียญกันให้ลง
ตุนโยนไปแล้ว เอาไหมเอาไหม
อ๋อต้องโยนให้ลงกลางเต่าตรงนั้นต้องโยนให้ลงตรงกลางนี้
ได้หมดเลยหนูก็ได้นะนะตรงไหนก็
โอ้ถ่ายรูปสวย
ว้าว
สวยสวย
โอ้ยทางป้ายทางเข้า the most beautiful temple in Korea เลยนะเนี่ย มีพระนอนด้วยนะครับ เหมือนบ้านเราแต่ เราต้องไหว้จากตรงนี้ฮะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศดีมากก็ลมเย็นนะ
แบบ fresh มาก คือรู้สึกแบบ อากาศสะอาดสดชื่น แบบ อยู่เชียงใหม่ เชียงรายอย่างนั้นเลย ดีมาก
ระหว่างที่เรากำลังอยู่ในวัดมันมีเขาเรียก emergency wireless alert เข้ามาในเครื่องเราสองคนนะครับ
น้องคุณก็โดน
เป็นเกี่ยวอะไรอ่ะ ผู้ป่วยยืนยัน
โควิดสำรองวัคซีนเสริมหน้าหนาวให้สำหรับอ่าก็คือหมายความว่าเขามีวัคซีนให้ฟรีสำหรับ
อ๋อ เราก็ตกใจนึกว่าจะมีแผ่นดินไหวหรือสึนามิ
คนอายุหกสิบปี
เรารับแล้วมันไม่เป็นไวรัสอันเนี้ย นี่เรากลับมาผิดทางวะเนี่ยทำไมมันชันอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยคือมัน เหนื่อยนะเนี่ย นี่ไงขึ้นทางชันขนาดนี้ยังให้วิ่งอีกเหรอ
เอาถ่ายกับป๊าป๊าสองคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเหลือเวลา
เฮ้ย อื้อหือตากล้องนั่ง ถ้านั่ง เดี๋ยวเราจะทานเที่ยงที่นี่นะครับ Shopping Outlet เบ็ดเสร็จรวมเวลาทานข้าวด้วย สาม ชั่วโมงครับ นี่ผมเป็นคนจัดทริปอย่างกับทัวร์เลย แต่มาด้วยรถตู้มันก็ดีอย่างที่ว่ามันไปไหนมาไหนสะดวกนะครับทำให้อาจจะเก็บได้เยอะ อะไรนะ
จะติดกับ Lotte World ที่น่าเชื่อไหมเป็นคำนี่
นี่คือเราเตี้ย
company ที่ทำ outlet นี้คือ company ที่ทำ Lotte World ที่เราจะไปพรุ่งนี้ คิดว่า
อ๋อ Lotte Adventure World ใช่ครับ Outlet เนี่ยตรงข้ามกับ Lotte Adventure World ที่เราจะไปวันจันทร์เลยนะครับ So I I I tell you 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 may speak English.
Alright.
The listener will understand you. มี theme park ด้วยเหรอเขาบอกว่ามีสวนสนุกด้วยนะครับ theme park อ๋อเอาไปไปชะเง้อดูหน่อย Little มันคิดอยู่โตแล้วสมัยเด็กๆอ่ะอยู่ก็ไป อ๋อ เล็กๆ มัน children ประมาณแป๊บนึง children เป็นก่อน ไปไปร้านข้าวตรงนั้นดีกว่า นี่มัน to children ไปลูกป่ะอืมจะได้มีเวลาช้อปปิ้งเยอะๆนะครับ เราจะกิน food court เลย แต่ food court ที่นี่ก็น่ารักนะเนี่ย
อ่ะทุกคนอยู่ในในในอินดอร์ใส่
ใช่เช็คก่อนว่าเราจะกินอะไร ทินทินเอ็กซ์เพรสตุนจะเลือกกินอะไรตุน โอเค เป็นข้าวด้งเนาะคล้ายๆด้งอ่ะเดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวป๊าป๊าจองที่ตรงนี้ก่อน เป็นไงข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอร่อยไหมตุน
ดีแล้วเมื่อกี้เพิ่งเล่นโปเกมอนโกชนะเลย
ได้ตัวอะไรมา
เกราโดส
ฮะ
เกราโดสเดินขึ้นโชว์ตอนนี้ ซีพีสูงสุดเลย
กายาโดสได้มาแล้วเหรอ แล้วที่ไทยไม่มีเหรอ
ที่ไทยมันหายากมันเป็นนวลเมกาเมกาไทย
ว้าวอยู่ได้ทั้งคู่เลย
ใช่ว่าเล่นด้วยกัน
แล้วกับข้าวของหม่าม้ากับป๊าป๊าก็มาแล้วนะครับ
อันนี้ของป๊าป๊า
อันนี้น้ำเมื่อกี้มันเป็นน้ำอัดลมนะฮะเออของผม
ฝากฝากทางนู้นหน่อยได้ไหม
โอ้ยดิเลย
เป็นอะไรก็ไม่รู้ชี้ๆรูปเข้าไป ปกติไม่ใช่คนชอบกินอาหารเกาหลีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมของหม่าม้ามีมะเป็นปลาปลาฮอกเก้สไตล์ญี่ปุ่น
โตมีปลาด้วยเอาไหม
เดี๋ยวลองชิมดูไอ้ดำๆนี้เหมือนจาจังเหมียนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนข้าวข้าวผัดแหละข้าวผัดแล้วมีกุ้ง แล้วก็มีไข่ดาวเราต้องซูมเหรออ๋อตุนจะให้ซูมอ่ะซูมดำๆนี่ครับเหมือนจาจังเหมียน ก็มีกุ้งอยู่ตรงนี้นิดนึง เห็นไหมเนี่ย เห็นแล้วไม่เห็นไม่เป็นไร คิดภาพตามแล้วกันว่ามีกุ้ง อืมข้าวผัดหอมครับแล้วน้ำดำๆนี้ก็หวาน เค็ม ออกแนวกลมกล่อม แล้วก็หอมใหญ่ ทานได้ครับ ทานได้อร่อย เพียงแต่ว่าโปรตีนอาจจะน้อย อาจจะมีไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเยอะครับ นี่ช็อปกันใหญ่เลย Nice อยู่ในช็อปเคนโซนะครับ นี่นะครับชีวิตมนุษย์ลูกนะฮะ ระหว่างรอพ่อแม่ช้อปปิ้ง เราได้ทั้งเคนโซเป็นดูปองเสื้อแจ็คเก็ตที่นี่มีมีตัดแขนให้ด้วยนะเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ราคาถูกมากครับลดเยอะมากก็มีลองชองแต่เราเราเราให้เวลาแค่สองชั่วโมงในการช้อปปิ้งก็คงจะต้องดูได้แค่สามร้านนี้แต่เราต้องไปที่อื่นต่อแล้วครับ ไอศครีม ตุนกินอะไรอ่ะ
Cotton candy
ตุนจะกินอะไรนะ
Cotton candy.
Cotton candy ขนมสายไหมนี่แหละ ได้อะไรมา
ได้ cotton candy
แล้วกินยังไงอ่ะ อยู่ในถ้วยอ่ะ
ต้องรอในรถ ต้องรอในรถ
อ๋อเดี๋ยวกินในรถโอเค
แล้วเดี๋ยวเปิดข้างบนแล้วก็ฮะ
<laughs> มาไปเราไป
ไม่แบ่งนะ
ไม่แบ่งนะโอเคโอเค
คุณไม่แบ่ง
เดี๋ยวเราจะไป Mipo Station นะครับไปนั่ง tram แต่ไม่รู้ว่า เราจะโชคดีขนาดไหนเพราะว่าเราไม่ได้จองออนไลน์มาแล้วมันเป็นวันหยุดยาวด้วยอาจจะไม่ได้มีโอกาสนั่ง tram ถ่ายรูปแล้วกัน outlet ที่ปูซานนี่อยู่ตรงข้าม Lotte World Adventure เลยนะครับแล้วก็ใหญ่มากของดีด้วยนะพี่นะแนะนำนะครับใครมาปูซานเนี่ยไม่มานี่คือถือว่าพลาดเลยนะครับเพราะว่าแบบก็ดีของก็ดีเมื่อกี้เข้าร้านโค้ชก็ของเยอะนี่ได้หนึ่งตัวนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีกนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ที่โซลเคยไปละแต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่เราอยู่ที่มีโปมีโป
Mipo Station ไปขึ้น
Station ขึ้นอะไร
เอิ่มแทมอะไรไม่รู้
tram
ไป
รถลูกกวาดแสนอร่อยตุนระวังรถมอไซค์ไม่เห็นรถไฟรถไฟ
กัน เดี๋ยวคิว
ตุนไม่ใช่ทางโน้นทางนี้ทางไหนไป โชคดีมากเลยครับมีรอบเหลือ
โอ้โชคดีที่มีรอบเหลืออยู่
อ่าซองเจง to มีโป ขากลับสี่โมงสิบสองนั่งไปเรานั่งไปนั่งกลับแต่เราต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าเราจะได้ออก เข้าใจไหมตุน ยังไงเราก็ได้นั่งดีกว่า จริงๆอ่ะมันมีสองแบบนะพี่มันเป็นแบบรถลูกกวาดเนี่ยก็คือนั่งได้สี่คนกับอีกแบบหนึ่งคือนั่งหันหน้าไปทางนั้นน่ะเป็นเป็นคล้ายๆก็เป็นไรแค่ stadium อ่ะเขาเรียกอะไรอัฒจันทร์อ่ะ รถไฟอัฒจันทร์ที่หันหน้าไปด้านข้างอ่ะแต่นั้นที่ญี่ปุ่นก็มีรถลูกกวาดดีกว่าผมว่าเราเรียกเราตั้งชื่อว่ารถลูกกวาดหรือว่าเขาเรียกรถลูกกวาดก็ไม่รู้ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับแต่สรุปว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะว่าตัวแคป Sky Capsule อ่ะที่เราเรียกที่ผมเรียกรถลูกกวาดเนี่ยมันมันโซเอาไปแล้ววันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องมาใหม่ตอนเก้าโมงมาลุ้นเอาเราก็เลยเลือกที่จะ นั่งรถอัฒจันทร์ที่มันหันหน้าไปทางทะเลครับก็คือเขาเรียก Beach Train ไปกับ Round Trip รอบสี่โมงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงต้องตื่นเช้ามาเพื่อเพื่อให้ได้ตั๋ว Sky Capsule เพราะเรามาตรงกับช่วงวันหยุดยาวของทางเกาหลีเขาเราจะไปสำรวจก่อนว่า Sky Capsule Station เป็นยังไงคือสถานีรถลูกกวาดขึ้นมาเจอคาเฟ่เดี๋ยวเรานั่งรอเวลาตรงนี้ดีกว่าเหนื่อยมากวิวสวยมากครับคาเฟ่นี้อยู่ตรง station ของ Sky Capsule นะตุนอะไร Baskin Robbins ไม่มีเบียร์เอ้ยไม่ใช่ไม่มี ไม่มีอื่น โหสวยมากตรงนี้ อ๋อ เป็น Sky Trail นะครับ จริง ๆ แล้วเดินเดินเดินเล่นได้ด้วยนะครับ เดินไปอีก station หนึ่งคุณรู้ไหมจริง ๆ แล้วเราอ่ะควรจองตั๋วตั้งแต่ก่อนออกจากประเทศไทย
ทำไมไม่ได้จอง
ก็เราลุ้น เค อี ที เอ ไง ถ้าเราไม่ได้ เค อี ที เอ เราก็ไม่ได้มา เราได้ เค อี ที เอ นาทีสุดท้ายเลย เราก็เลยยังไม่ได้จองจนจองอีกทีมันก็เต็มแล้ว จะเอาอะไรมามา
โตไปยืนดู tram ค่ะ
อ่าเราไม่ตกก่อน
กลไกของ tram แล้วเขาก็ไม่ยอมเดินเข้ามาก็เลยปล่อยให้เขายืนดูไป
ระหว่างรอเราก็นั่งดื่มน้ำแอปเปิลนะฮะ น้ำแอปเปิลเขาใส่แก้วมาเรียบร้อยเลยแอปเปิลพันธุ์นี้
มันบอกว่าเป็นไวน์
เฮ้ยน้ำองุ่นน้ำองุ่นไม่ใช่เลย มันมันคือ W I A G เวียกต่างหาก มันคือเวียกนะฮะ น้ำองุ่นองุ่นพันธุ์นี้เป็นองุ่นพันธุ์ชาดอนเน่นะฮะ
ชาลองเน่ อันนี้สังหุ่นวันอะไรชาลองเน่
อืมที่นี่เขาไม่ขายแอลกอฮอล์ตุนนี่อะไรนะ เวียกเวียกเวียก
เรียกไวน์
ไม่มีเลย ที่นี่เขาไม่ขายแอลกอฮอล์
ป้า ไวน์
ไม่ม
a glass
ี ไม่มีเลย
ไม่รู้
เรากำลังจะไปขึ้น Beach Train
คือเป็นรถไฟ เราขึ้น Beach Train แล้วนะครับ แคปซูลไม่ได้
ยังไม่ขึ้นแล้วกำลังจะขึ้น
เราเรา
กำลังจะขึ้น
เราขึ้นแคปซูลไม่ได้แล้วเพราะที่เต็ม
ผิด พรุ่งนี้เรามาใหม่พรุ่งนี้เรามาใหม่แต่เช้าเลย
ใช่ตอนเช้า มันตอนนี้เราจะกำลังจะขึ้น Beach Train นะครับ มันยังไม่มาแต่มันจะใกล้มาแล้วครับ ป๊าทำอะไรอยู่
นับตั๋วเจ็ดคนโอ้ซูมซะใกล้เชียวอะไร
มีเท่าไหร่
เจ็ดคุณจะทำอะไร คิดคอนเทนต์ยัง จะถ่ายอะไรเป็นถ่ายประมาไป
โอเค
มาม้าสวยไหมวันนี้
กิโล
ฮะแดดแรงมากเลยอ่ะ
สวย ป๊า
หู
ป๊าป๊าดื่มอะไร
น้ำแอปเปิ้ล
ทำไมบอกว่าวายล่ะ
มันสะกดว่า W I A J เวียก
วาย
ว้ายไม่ใช่เวียก
วาย วาย
U I A J เวียก
วาย วายไม่รู้
มีคนก็ให้มา
มันเป็นไวน์
มีคนเขาให้มา รถไฟมาแล้วนะครับ รถไฟมาแล้ว เราอยู่ในคิวครับ
ครับนี่มีคนไม่เห็นลงเลยไม่มี
เราไม่มีที่นั่งครับ เราก็เชิญคนผู้เชี่ยวชาญในกรุงเทพนะครับ เราโหนรถไฟรถเมล์ประจำนะครับ
ตอนนี้เราจะขึ้น Beach Train แล้วนะครับ
อยู่เคยโหนรถเมล์ยัง
ไม่เคย
เดี๋ยวจะพาโหนรถเมล์อ้าวอุ้ยมีมีจากฝั่งนู้นมาแย่งเราด้วย ยังไงวะ อ๋อเขาลงเขาลง
ป๊าป๊า
เราอย่าให้เราอย่าเบียดเบียดเขาออกไปเบียดเขาไป
ทำไม
ไม่ใช่นะครับ เบียดเขาออกไปอย่าให้เขาอย่าให้เขาลง ขึ้นไปโบก
ไปไป
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เอามือดันตูด ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย ทุกคนขึ้นเลย ขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพที่ผมคิดไว้คือ เราจะนั่งกันแบบชิวๆเป็นอัฒจันทร์นะฮะ แต่พอขึ้นมาแม่ง นี่มันรถเมล์สาย
สายสอง
สายฮองเดย์นี่มัน
สายอะไรนะในตำนาน
นี่มันปอชัดๆนะครับ
รถเมล์สายแปดค่ะ ในตำนาน
นี่มันปอสายแปดเดี๋ยวสักพักมีคนมาบอกตะโกนบอกชิดในหน่อยชิดในหน่อยชิดในหน่อยแล้วจะถ่ายไงทีเนี้ย จะออกแล้วนะครับ คือไปไหนอ่ะโอ้ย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 ไม่มือมือก็ไม่มี เราทุกคนถูกบังคับให้หันหน้าไปทางเดียวกันนะครับ หันซ้ายหันอ๋อขอบคุณครับเฮียหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้นะครับ
ไม่บังใคร
เราต้องหันหน้าไปทางทางนู้นนะครับ แล้วตาตาเดินไปหุน
อย่างนั่งอ่ะ
มีบรรยายนะฮะเดี๋ยวผม โอเคครับ รถไฟกำลังออกเขาบรรยายผมจะแปลให้ฟังนะครับ ด้านหน้าที่ท่านกำลังเห็นอยู่เนี่ย เป็นตึกอาคารเก่าของตาแป๊ะธงนะฮะตาแป๊ะแกไม่อยู่แล้ว แกเลยให้คนมาสร้างเป็นร้านอาหารทะเลนะครับชื่อชื่อว่าสีนวลซีฟู้ดนะครับ ไกลๆนั่นนะฮะจะเห็นคนแก่คนหนึ่งเดินอยู่นะฮะคนนั้นเนี่ย เมียเพิ่งทิ้ง ไม่รู้จะพากได้อีกนานไหมพี่นะ
ชิดในหน่อย
อุ้ยคลื่นแรงมากพี่ โอ้ มันมีร้านอาหารริมทะเลด้วยอ่ะเอ้ยมีภาษาอังกฤษมีภาษาอังกฤษ มีภาษาอังกฤษ
เหมือนในเหมือนในหนังเกาหลีเลยที่มีพลาสติกคลุมอ่ะนะเพราะลมมันแรงมันหนาวไงคะลมมันแรงมันหนาวเขาก็เลยแบบมีพลาสติกคลุม
ฮะ มีพลาสติกมาคลุม
เอ้ยเราน่าไปนั่งแบบนั้นนะ
แล้วบ้านเราอ่ะพี่
ไม่มีแต่เราน่าไปนั่งแบบนั้นร้านที่มีพลาสติกปิดลงมา
บ้านเรา งั้นเดี๋ยวจะไปโซลเราไปหา เดี๋ยวให้ผมพาไป
อ่าอ่าได้บรรยากาศเกาหลีแล้วก็กินโซจูไงใช่ไหม
ได้ได้ไม่เราเราไม่กินแอลกอฮอล์เรากินน้ำเปล่าครับ เรากินน้ำเปล่า เราไม่กินแอลกอฮอล์
เรื่องอะไรอ่ะที่แบบนางเอกเมาที่เป็นพลาสติกปิดอ่ะนะใช่ไหมอ่าโอ้นี่สวย
ตรงเส้นนี้ครับจะมีคนเดินด้วยฮะคือถ้าเกิดว่าไม่มีตังก็เดินเอานะฮะถ้ามีตังก็อยู่บนรถไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ
โอ้ยเขาเดินมานี
เนี่ยมันจะมีจุดสกายวิวนะฮะเห็นไหมฮะสกายวอล์ก
่
มันจบแล้วแล้วทุกคนก็พูดอ่ะและตอนมันจบทุกคนก็จบ
สรุปแล้วเรามาถึงที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ Haeundae นะ เราอยู่หาดไหนเนี่ย ซองจอง ซองจอง
เรากลับได้หรือยังอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งมาถึง เราคือเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะ เพราะว่าเราก็ไปแบบมัวซั่วแต่ผมชอบบ้านหลังนี้มากเลยดูนะ เหมือนเหมือนเรื่องอัพเลย นี่ดูดิบ้านหลังนั้นน่ะหลังเนี้ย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 อยู่รายล้อมด้วยตึกนะครับ แล้วเขาเหมือนแบบเล็กๆแล้วเป็นเป็นเหมือนบ้านน้อยในป่าใหญ่อะ มันชิลมากเลยนะโตว่าไหม
ก็ว่าด้วย
มันชิลมากอ่ะ ผมก็ว่าอะไรนะ
ใช่ มาก
You have any
แต่แต่มันเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์อะ
Hey, look at the camera here. It's not people's eye.
มันเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์
You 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 have uh, something to confess?
No.
You have a crush on some girls?
No.
<laughs>
Stop at once or I'll cover your camera. ไม่รู้ Hi.
โชคดีมากเลยนะครับที่ เรา นั่ง Beach Train เราจะนั่งไปกลับ เพราะว่าคิวยาวมากแล้วก็ เราคนไทยเนาะพอเราเห็นชายหาดเนี่ย เราไม่วิ่งเข้าหาหรอกเพราะว่าหาดบ้านเรามันสวยกว่า แล้วก็ตอนที่มัน มันหนาวมากเราก็เลยแบบ เราไม่อยากเดินชายหาดอ่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วผู้หญิงที่นี่ไม่ใส่บิกินี่อ่ะเพราะมันหนาวไม่รู้จะไปทำไมอ่ะ อะไรนะ คือเอาจริงๆป่ะ มันหนาวมากอ่ะ คุณเดินคุณไปเดินคุณก็จะเห็นเขาใส่ชุดแบบ no ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว เราก็จะแบบนั่งรถไฟกลับเลยนะครับ
ป๊า
หันมาดูเลยนะ
เรามาดูเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เขาฉลาดหรือเขาโง่ครับ หยุดเขาตัดเล็บ เขาตัดเล็บ
ตัดเล็บแล้วก็กินเล็บครับ
เขาวางกับดักมามา ไม่ป๊าป๊ากำลังพูดว่า อย่างเงี้ยเรียกว่าฉลาดหรือว่าโง่
ไอ้ภาพ อ่ะ
เอาผ้าคลุมแล้วแอบเล่นเกม
เก่งมากเก่งมากแต่
ไม่อยากเล่นเกมไม่ได้อยากเล่น
ถ้า you ตัดเล็บแบบ private ไง ถ้าตัด public เนี่ย you ก็จะแบบไม่โอเค
อันนี้ฉลาดซ้อนฉลาด เป็นไงล่ะ
เบื่อ
ไม่ยอมใส่เสื้อหนาวมา ต้องมาใส่ของป๊าป๊าน่ารักไหม
ไม่รู้
หลังจากที่เรา มาลงสถานีแล้วเราก็อยู่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จากจากที่ นั่งต่อคิวกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เรามาหาดเนี่ยแล้วก็ take time คือตั้งแต่เราลงหาดนี้นะพี่เนาะ แล้วเราไม่ไปไหนเลยนะ เราก็ต่อคิวเลยนะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเลย ถ้าคุณดงไปเดินเล่นเนี่ย ผมว่าก็นะก็ไม่ต้องรถคันนี้มาหรอก มาแล้วครับ ย่านโรงแรมแล้วเราก็เหนื่อยมากนะฮะ จะบอกว่าที่บูซานเนี่ย ในวันหยุดเนี่ย ยังไงนะเกรซ รถติดมาก
หนาว ใช่
มันรถติดมากเดี๋ยวเราจะลงมาหา เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายหน้าตัวเองนะ มันก็ถ่ายอยากให้ทุกคนเห็นแบบบรรยากาศไง ก็ต้องมาถ่ายหน้าตัวเองนะ แต่มันหนาวมากเลย หนูเล่นอันนี้นั่นคืออะไรอ่ะ
เป็นไอตู้
งั้นเดี๋ยวเรามาดูอาหารเย็นกันนะครับ ถึงโรงแรมแล้วเราก็ออกไปหาเนื้อย่างกิน ตูนหาเนื้อย่างให้หน่อยดิข้างหน้าจะมีร้านเนื้อย่างไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน มีทุกอย่างเลย ยกเว้นทุกอย่างที่เราอยากจะได้
ว่า
นั่นน่ะ
ฮะ
เรากำลังหาร้านเนื้อย่างอยู่นะครับ ร้านเนื้อย่างภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรตุน
ไม่รู้
ตุนระวัง
โอเค
Oh, sorry, you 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 know you you know like this, yeah,
Скажи ему, ты же английский знаешь.
like that, like this.
А мясо?
Какой?
Мясо, вон там есть.
This this way.
It's steady?
Uh, do you have like a Oh, this way. Thank you, thank you. เขาบอกตรงไป
เมื่อกี้ป๊าป๊าทำอะไร
ถามทาง
<laughs> แล้วแล้วแล้วร้านอาหารตัวไหน
เฮ้ยอัดอยู่นะอัดอยู่ปะเนี่ย
อายุเนี่ย
ทำไมมันแล้วจ่อขนาดนี้มันจะคนดูมันจะรู้เรื่องไหมอ่ะ
<laughs>
คนดูไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้าร้านมันคนเยอะเราเราจะกินแล้วมันจะรอดไหมอ่ะ
อะไรคือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใช่เลย ต้องร้านนี้ เขาไม่ให้เข้าแน่นอน เขามองมาบอกพวกพวกพวกมึงจะมา
โตต้นต้น
น้องหนึ่งร้านนี้ก็ใช่ น้องหนึ่งร้านนี้ก็ใช่
อ้าวดูดูดู
ร้านนั้นเขาก็ไม่น่าต้อนรับเรา
อ่า ร้านนี้ก็น่ากิน
เพราะเขาก็บอกว่าพวกคุณจะมาตรงไหน
ครับ
อะไรนี้เป็นร้านญี่ปุ่น
ใช่ดูดูสินั้นคือญี่ปุ่นอ่ะหรือจีน
อ๋อแล้วจะกินร้านนี้ไหมอะตกลง
และที่นั่งมันเหมือนญี่ปุ่นมาก
ไม่เหมือนเอาไหมอะเพราะฉะนั้นร้านนั้นแหละที่คนน้อยอะดีสุดป่ะ เอาไป ในที่สุดเราก็เจอเนื้อคู่ เขาบอกให้ไปชั้นไหนนะพี่
ชั้นสอง เขาจะให้เรายึดพื้นที่
พวกเรานี่ เรา
เฮ้ย
ไม่ได้จะพูดว่าเรานั้นด้านมาก <laughs> เข้าไม่รู้ประมาณเมื่อกี้เราเข้าประมาณห้าหกล้านนะฮะ เขาก็เขาก็ไล่เราออกมานะบอกอู้กระเรียงออกไปกระเรียง
เฮ้ยเขาไล่เราเรื่องอะไร
โอเค
คือแบบผมงงมากอ่ะพี่
เอาซอมินเอา สไปร์
วันเดียวอ่ะ
พี่เจเอาสไปร์ใช่ไหม
มันก็ผมว่าในคลิปนี้น่าจะประมาณสามสิบนาทีแล้วนะฮะแล้วเราต้องอยู่อีกแปดวันอีกแปดวันเลยนะครับ
สไปร์กับโซจูไง โอเค สไปร์ สไปร์
โอเควันนี้เราจบ
โอเคสไปร์
อีกแปดวันก็แปดคลิปแบบไม่รู้จะเดี๋ยวต้องไปซื้อ memory เพิ่มนะวันนี้เราจะกินแบบว่าเป็น
And
เป็นปิ้งย่างเกาหลีนะฮะ
which one
เมื่อกี้ก็ถามทางคนมา
ป๊าป๊าเอาโซจูอันไหน
โซจูอันไหนก็ได้ปะเอาถามโซจูอีกเนี่ยผมผมก็ไม่อยากจะถ่ายหน้าตัวเองนะแต่มันต้องถ่าย
อ๋ออ๋ออันนี้ป่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าอันนี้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 
This is busan. อ่าโอเคโอเค
น้ำเปล่า เราไม่ได้ไปเรียกเราไปเรียกน้ำเปล่านะไม่อยากถ่ายแบบ เดี๋ยวมาทานข้าวเย็นแล้วล่ะวันนี้ก็ขอลาพรุ่งนี้เราจะไปเอ่อกลับไปที่เดิมที่ Mipo Station เพื่อไปนั่ง รถลูกกวาดก็คือ Sky Capsule นะครับแล้วเราก็จะไปซองโดย่านซองโดซองโด cable car ซองโดอะไรแล้วก็ไปแกมชอนแล้วถ้ามีเวลาเราก็คงจะต้องไปจองรถไฟเข้าโซลนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะฮะกลิ่นเหมือนปลาปลากลิ่นเหมือนปลาร้า กลิ่นเหมือนปลาร้าเลยฮะ เปรี้ยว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 ครับเปรี้ยว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วตากแดดมาทั้งวันนะหน้าแดงแป๊ดเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย ร้านนี้ดีมากนะครับมีโอกาสมานำโพดงนะมาร้านนี้นะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านมันชื่ออะไรครับน่าจะชื่อสมบัติ สมบัติโพดงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ไปสกายแคปซูลแกมชอนวิลเลจแล้วก็ไปซองโดอันนี้เหรอร้านนี้ร้านนี้ ตอนนี้คนขับไม่เข้าใจนะครับพาเรามาลงสถานีมิโปเหมือนที่เราบอกนั่นแหละแต่เมื่อวานเนี่ยเขาพาเราไป Cheongsapo นะครับ เราก็นึกว่าเมื่อวานเนี่ยคือมิโป ตุนเราอาจจะไม่ได้นั่งสกายแคปซูลนะแสดงว่าเราต้องกลับมาปูซานใหม่ละ
ต้องรีบ
ไปคิวยาวมาก ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหรือได้อาจจะเป็นแบบได้เวลาบ่ายเลยอะไรเงี้ยต้องกลับมาใหม่ตุนลุ้นไหมตุนกลัวไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ทำไง ปัญหาคือเราได้ตอนบ่ายสองดังนั้นเราจะมีเวลาไปเที่ยวซองโด cable car เนี่ยก็ค่อนข้างลุ้นครับ
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ